สวัสดีค่ะแฟนๆวันนี้เกซซี่อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่ร้านอิสานลาวแลนด์นะคะ โยธินพัฒนาสามเนาะโอเค เห็นอยู่ตรงนี้นะ โอ้น่ากินมาก เอ ดูดิจ้า อันนี้เรียกว่า ตำหลวงพระบางนะคะโอ้ น่ากินสุดๆนะแฟนๆนี่ ก็จะต้องกินคู่กัน กับไข่ห่างเลยจ้า นะอืม นะคะ แล้วเราเราก็จะมีน้ำจิ้ม เนาะแบบ จิ้มจุใจถ้วยใหญ่มากทุกคน สุดๆสุดๆนะคะ การเดคอเรทนี่ ดูน้ำ น้ำชัด <laughs> หลอดนี้ก็พิเศษนะจากใบปอ อืม นี่ มีนี่อีก นะคะอันนี้น้ำ โอเค เริ่มลงมือกินกันเลย เรามาชิมกันนะคะสำหรับ เมนูนี้ ตำหลวงพระบาง
สำหรับตำหลวงพระบางนะคะ เส้นจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ อืมนะอยากบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ น้ำปลาร้าที่นี่ก็ไม่เค็มเกินไปอ่านี่เจอมะเขือเปรี้ยวเข้าไปนะ ดอกนี้นี่น้ำลายสอเลยนะคะ นี่อ้าว ชื่นใจมากๆนะคะ คือต้องบอกว่ารสนัวรสเด็ดไม่เผ็ดจัดเกินไปนะคะ
จัดจ้านย่านนี้
อยากเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกเขา และนี่ก็คือไข่ฮ้างหังนะคะ
ไข่ห้าง
อันว่าไข่ฮ้างหังนะคะ หรือว่าไข่ห้างหังเนาะบางคนอาจจะไม่รู้ไม่เคยเห็นไม่เคยกินนะคะ แต่จริงๆแล้ว
ใส่น้ำจิ้มเลย
ก็คือไข่ไก่ที่ฟักตัวไม่สมบูรณ์นั่นเองนะจ๊ะอ่ะลองชิมดูสักครั้งเนาะเนื้อสัมผัสแล้วก็รสชาตินะคะ จะเป็นเอกลักษณ์นะคะ เนื้อสัมผัสจะกรึบกรึบนิ่มๆ ส่วนรสชาติก็จะออกเค็มนิดๆมันๆ แล้วก็มีรสหวานจากตัวอ่อนของไก่นะคะ อืม มนะคะ กินผักตามเข้าไปเยอะๆ อร่อยมาก ต้องบอกว่าน้ำจิ้มแซ่บมากจ้า เธอจ๋านะคะ เอาว่าแล้วเขาก็เปิบส้มตำหลวงพระบางของเขาขอไปอีกเนาะ โอ้ย แซ่บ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 อืม ต่อกันอีกนะคะ จริงๆนี่เริ่มเผ็ดแล้วนะเนี่ยนะเริ่มมองหาน้ำแล้วนะคะ แต่ยังลุยกันต่อนะคะ เนี่ย โอ้ไข่ฮ้างฮังนี่คือต้องบอกว่า อร่อยมากนะคะ น้ำจิ้มเขาเด็ดมากนะคะ เนี่ย คุณขาอยากบอกว่าสั่งมากินให้ได้เชียวนะคะ ไข่ฮ้างฮังกินคู่กันกับส้มตำนะคะ สุดยอดนะ โดยเฉพาะตำหลวงพระบางนะคะ <laughs> กินไข่แล้วมันแค้นคอนะสูเอาตามน้ำลงไปจักหน่อยก่อนนะ น้ำซานมนะคะ เสิร์ฟในแก้วไม่ต้องเอานะ เราใส่ขันแบบบ้านๆกันเลยนะคะ อืมลุยกันต่อจ้า เผ็ดยังไม่พออีฉัน เอาพริกค่ะ พริกใส่เข้าไปนะ ในแผ่น มะละกอเออ คุณขาโอ้โห อย่าให้เซดเชียวนะคะ เมื่อก่อนกินเผ็ดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้กินเผ็ดเก่งนะคะอีฉันเนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มจากการฝึกนะคะ <laughs> เอาสูเอาเปิบเข้าไปอีก อือหือ ฝึกเผ็ดทีละนิดทีละนิดก็จะกินเผ็ดได้ทีละเยอะๆนะคะ เอ้ากินของเผ็ดนี่มันช่วย burn นะคะ คุณขานะ เออ นะอันนี้ มะ มะละกอไม่พอตามด้วยมะเขือเทศนะคะ อืมนะนี่ปู ปูของเขาต้องบอกว่าเป็นปูนาจ้ะปูนาเค็มนะคะรสดีมากนะคะ อืมนะ โอ้โห อันนี้อีฉันนี่เรียกว่ากินแบบ ได้บรรยากาศต้องนั่ง outdoor แบบนี้ แต่จริงๆเขาก็มีห้องแอร์นะคุณ แต่อีฉันน่ะอยากให้เห็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ แบบว่า สบายๆ อืม เด็ดจริงๆนะคะ นะคะ มาดูซิเห็นไหมกินลืมเวลาเลยจะต้องไปจัดรายการวิทยุต่ออีกแต่ไม่เป็นไร แหมสั่งมาแล้วกินให้หมดนะคะ ต้องบอกว่าแซ่บอีหลีหลอกระดอกกระเดียเด้อจ้าตำหลวงพระบาง แห่งร้านอีสานลาวแลนด์นะคะ คุณขาอย่าให้เซ่ค่ะ อร่อยมากมายทีเดียวเชียวนะคะ เออนี่นะมากินกันอืม โอ้โหยิ่งดมกลิ่นยิ่งหอมน้ำปลาร้านะคะ ที่นี่ของเขาใช้ของดีจริงๆค่ะคุณขาโอ้ยเซ็ตปากจากหน่อยก่อนโอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด น้ำกระเจี๊ยบตามไปอืมคล่องคอ นะค่อยจะหายเผ็ดลงสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่ท้อเป่าปากทีนึงอ่าไปต่อไปต่อ สำหรับอีสานลาวแลนด์เด้อจ้าเขาเปิดทุกวันนะทุกคน สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงห้าทุ่มนะคะ มาไม่ถูกนะ โทรมาก่อนค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าสี่ แปดห้าเก้าแปด ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าสี่ แปดห้าเก้าแปด นี่เห็นไหมโอ้โห ต้องได้เอียงจานตักน้ำปลาร้ามาสดทีเดียวเชียวนะจ๊ะแฟนจ๋า อื้อหือนะ แซ่บนัว แซ่บร่อย อร่อยรำจริงๆเด้อเนี่ย อ่า โชว์ให้ดูนะ อื้อหือ คุณค่ะ นี่ แล้วทำไมรู้ไหม ตอนเที่ยงถ้าคุณมาเที่ยงถึงหกโมงเย็นจะได้กินก๋วยเตี๋ยวนะ อร่อยมาก ซดน้ำร้อนๆนี่ชื่นใจนะคะ อ้าวนะคะ แต่ว่าฉันเนี่ยรู้สึกว่านาทีนี้ฟินมากกับไข่หางหัง เอามาอีกจักหน่วยเด้อสู เอาปอกกันเด้อ ปอกกันเด้อ กินไปทั้งเปียกบ่ได้เด้อจ้านะคะ โอ้โห ไม่ติดใจยังไงอะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก และไข่หางหังที่นี่เขาคัดมาอย่างดีนะ ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่น่ากลัวนะจ๊ะแฟนจ๋า เอาเนี่ยดูใกล้ๆเลย อืม นะ จะจิ้มเข้าไปในน้ำจิ้มหรือตักน้ำจิ้มมาราดแบบนี้ก็ได้นะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก คือแบบฟินมากนะคะ คือต้องบอกว่าน้ำจิ้มเขารสเด็ดนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดแบบนี้อีฉันก็คิดถึงอะไรรู้ไหมอืม หมึกย่างนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ เอาของเขาก็มีบริการนะคะ คุณขาเอาตักเข้าไปอีกค่ะ ชอบมากน้ำจิ้ม ซีฟู้ดที่นี่คือสุดยอด เจอกับไข่ฮ้างฮังเข้าไป เจอกับส้มตำหลวงพระบางเข้าไป เข้ากัน เข้ากันค่ะคุณขา โอ้ยแซ่บอีหลีเหรอ กระดอกระเดียน้ำลายกระเดิดกระเด้งกระเดยเลยเด้อสวยพวกน่ะพวกน่ะ นะ เอาตักเข้าไปค่ะ น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มอร่อยจริงๆค่ะ อันนี้ confirm การันตีเลยนะคะ สูตรเด็ดมากๆเลยนะคะ อ้าวนะ ตามด้วยมะเขือเทศ ว้า อร่อยจริงๆนะคะเนี่ยมะละกอต้องเป็นแผ่นแบบนี้นะจ๊ะตำหลวงพระบางนะคะ ที่นี่มีส้มตำหลากหลายเมนูนะจ๊ะตำไทยตำซั่วตำปูปลาร้านะคะ มีอีกมากมายเอาตักน้ำจิ้มราดเข้าไปอีกค่ะเอา แซ่บสวยบรูสิว่าจังไหนก็มาลองชิมกันดู ลองชิมกันได้เลยนะคะ ใครที่จะมาจากทางถนนเลียบด่วนก็สะดวกค่ะ เจอซอยโยธินพัฒนาเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ วิ่งตรงมาบึดเดียวอึดใจเดียวค่ะ ดูซ้ายมือเข้าไปจะเจอป้ายอีสานลาวแลนด์นะคะ แล้วก็จอดรถหน้าร้านก็ได้ แต่ถ้าหน้าร้านที่จอดรถเต็ม แหมน้ำลายไหลเดี๋ยวขอขอจิ้มอีกก่อนอืมโอ้ยนัวใครเจอน้ำจิ้มนะคะอ่ะท่านที่จอดรถหน้าร้านเต็มนะคะ ทุกคนไปจอดหลังร้านค่ะนะคะ โอ้ยเลยหน้าร้านไปนิดนึงจะเจอซอยนะคะ เราก็จะเจอซอยสาครบำรุงนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะจ๊ะ เข้าไปจอดรถหลังร้านจอดได้ ห้าสิบ คันคุณขาโอ้ยโอ้ยจอดรถก็สะดวกอาหารก็อร่อยนะคะอืมฟินมากๆต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูที่นี่อร่อยทุกอย่าง และที่สำคัญราคาไม่แพงจ้า บรรยากาศก็ดี พนักงานก็บริการดีนะคะ แล้วก็เมนูมีหลากหลายให้เลือกใครที่ ไปกันหลายคนเพื่อนชอบกินอาหารอีสาน แต่อีกหลายๆคนก็ยังชอบกินอาหารไทยก็ไปด้วยกันได้นะคะ เราเสิร์ฟให้นะคะ เรียกว่าสะดวกสบายเลยจ้ะอืมเมาไปกินไปกับสิเบิร์ดแล้วได้นี่เดี๋ยวโอ้ยแซ่บแท้ๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าผู้นะเฮาต้องเนี่ยนะตักเส้นขึ้นมานะคะ ตักเส้นขึ้นมาจ้ะอืมนะอ้าวอ้าวอ้าวนะคะ ควักขึ้นมาที่เฮาเนี่ยมันสิเบิร์ดแล้วอืม นะต้องบอกว่าอร่อยจริงๆนะคะ คือความแซ่บนัวที่นี่ลงตัวจริงๆนะคะนะเอาเซตปากจักหน่อยกันเด้อสูปากเลย <laughs> ก็มันแซ่บแล้วกินแบบลืมสวยนะจ๊ะอืมเอาดูดน้ำชาไปสักหน่อย จวบจวบ นะ ค่อยคลายเผ็ดลงได้จักหน่อยอีจักหน่อยเนาะโอ้พี่น้องจ๋านะโอ้แซ่บอีหลีอลอกระดอกกระเดียจ้า มาโลดเด้อร้านนี้อีสานลาวแลนด์นะคะ อยู่ซอยโยธินพัฒนานะคะแซ่บอีหลีเด้อ
วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับร้านอาหารอีสานลาวแลนด์ที่โยธินพัฒนาสามนะคะอร่อยมากๆนะคะ อยู่ไหนเลยค่ะ
สำหรับเกซซี่กินแซบเทพนาสิพาไปแซบไปม่วนที่ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยจ้าแฟนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จ้า